พี่น้องบ่าวบอยโชคดีมาพอเห็ดปวกแดงครับ ขอบคุณนะครับ ผมนี่พี่น้องผมคุณนะครับ หักบ่หลายปานใดครับผมพี่น้อง ขึ้นเมื่อกี้ดอกครับ เก็บด้วยกันเลยครับ นะครับผมอะไรจ้าน้องเมฆ น้องเมฆมาเอาเห็ดปวกแดงนี่ไว้ สวัสดีครับบ่าวบอยขอกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ของพี่ห้อยดินที่อีสานน้องเมฆน้องไอจิตหน้าที่อีสานพอเลาะน้ำเด้อครับผมพี่น้องครับ เมื่อนี้เป็นเสาร์ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมหกห้าครับเมื่อนี้บ่าวบอยพี่ห้อยดินน้องเมฆ มาเลาะเบิงเห็ดอีกคือเก่าครับ พิกัดก็อยู่บ้านหนองเมฆคือเก่าเด้อครับผมพี่น้องครับดงสุบลูกครับ มื้อนี้สีโศกสีมันคือสุมือบอนะครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกให้หลานนี่เด้อครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาง่ายๆก่อน
มื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบเจ็ดครับพี่น้อง หลังจากที่บ้าบอน้องเมฆน้อง เอ่อ <laughs> กำลังสิว่าน้องดิน <laughs> กำลังสิว่าน้องดินพี่น้องหลังจากบ้าบอยน้องเมฆแล้วก็พี่ห้อยดินครับมา รอเบิ่งเห็ดสองมือนะครับกะโศกมานนะครับได้ทั้งสองมือเลยนะครับ มือนี้มือที่สามครับบ่รู้ว่าสียัง สิพ่อได้เห็นอยู่บ่นะครับผม เดี๋ยวมาติดตามกันครับ นะครับบ่บอยเห็นเห็ดปวกตาบสองดอกครับ คุณพี่น้อง ดอกงามๆครับ ปวดขาไปด้วยเลยจ้า ดอกนึงครับพี่น้องปวกตาบครับ นะครับดอกงามๆครับ หมันไปแล้วครับเห็ดปวกตาบสองดอกครับผมพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปรอเบิ่งน้ำกันอีกครับ ได้อีกบ่ครับผมพี่น้อง พี่น้องรับชมคลิปแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานไว้น้ำในเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นแห้งเอิกแห้งใจให้ลูกให้หลานไว้น้ำเด้อครับ พี่พี่นานาทุกหมองทุกบอลน้ำเด้อครับผม เดี๋ยวจังเป็ดรอลุ้นน้ำกันอีกครับ เห็ดผึ่งสาดครับ หนึ่งดอกสวยๆตุ่มๆครับดอกนึงครับเห็ดไข่เขียวครับพี่น้อง ว้าว ดอกสวยๆเลยจ้า เก็บเลยครับ เห็ดไข่เขียวจ้า ดอกงามครับพี่น้องครับ นี่เห็ดไข่น้องเมฆ เห็ดไข่เห็ดไข่ขอบคุณนะครับให้น้องเมฆไปเก็บครับป้าบอยสิมาเอาอีกฝั่งหนึ่งโพ่นครับฝั่งโพ่นหนึ่งครับ แบ่งกันแบ่งกันครับผมพี่น้อง
อันนี้กัน
นี่ป้าบอยจะเอาอยู่นี่ครับพี่น้องครับ <laughs> ไปเหยียบไม้ใส่บ่
แม่น
ไปเหยียบไม้ใส่ดอกหักเลยบ่น้องเมฆ โอ้เห็ดไข่โพนดอกสวยๆเลยจ้าพี่น้องเบิ่งนะครับ อยู่ติดกันเลยครับพี่น้องติดกันแอดแปดพี่น้องเอ้ยนะครับ อยู่ซื้อพ่นพอดีเด้อครับบ่บ่อยสิตัดเอาแบบนี้เลยนะครับ บ่มีหม่องตั้งเด้อครับผมพี่น้อง นี่ ดอกงามครับ ได้ผลแล้วได้ผลแล้ว
จ้า
พี่น้องผมดอกงามๆนะครับ
ชมกันแต่ว่าน้องเมฆมื้อนี้น้องเมฆสิมาบ่เนาะ
โอ้น้องเมฆพออีกแล้ว พออีกแล้วครับดอกหนึ่งงามๆครับ นะครับพี่ผมพี่น้องดอกนี้งามๆเลยครับ
อ้าว ไม่ได้
นะครับผม
จากที่เก็บ
เห็ดเผิ่งแขกพี่น้อง
ของให้คุณแชร์อีกดอกที่สองค่ะ
อุ้ย เบิ่งนะครับสีสันแบบสวยงามเลยครับ
มื้อนี้อยู่กัน ห้าดอกจ้ะ ก็เลยเอิ้นพี่บอยมาเก็บน้ำจ้า
เห็ดเผิ่งแขกนี่สีสันสวยงามแบบนี้กินแซ่บจะได้ครับผมพี่น้อง
นี่จ้ะพี่น้อง
บ่อยพอเห็ดเผิ่งอีกดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ ครับพี่น้องครับ ดอกหนึ่งสวยๆจ้าพวกนี้ พี่น้องเหลืองอุ้ยหุยจ้า พี่น้องครับ มาเบิ่งเห็ดเผิ่งไข่ครับสามดอกเรียงกัน เห็ดเผิ่งไข่จ้า ดอกงามๆเลย เห็ดเผิ่งไข่น้องเมฆงามๆเลยน้องเมฆบางแน่ครับผมพี่น้อง โอ้ย ดอกงามเลยครับ สามสี่ดอกจ้า
พี่บอย พอเห็ดเผิงยังเพ่นเผิงไข่ไว้พี่บอย
เห็ดเผิ่งไข่น้องเมฆ
ดอกแบบงามเลยจ้ะอุ้ย
อุ้ยขา
ขา
พี่น้องขา
ตันๆจ้า
พี่น้องขา
ดอกน้อย
พี่น้องครับ
อุ้ย ดอกน้อยเอาบ่เดี๋ยวนี้
หมดเอาหมดครอบครัวนี่แหละพี่น้อง
จังว่าจากกันว่าตี
<laughs> ไปเบิ่งน้องกันดีครับ บ่บ่อยพอเห็ดเผิ่งไข่อีกดอกนึงครับ ฝากเลยครับเอาพี่น้องบ่บ่อยพอเห็ดไข่อีกดอกนึงครับเห็ดไข่โพนจ้า โอ้ยงัดใหม่เลยพี่น้อง เพิ่นละอยู่งัดใหม่อยู่ครับพี่น้องโอ้ยเอาออกเลยเนาะโอ้แตกมาแล้วพี่น้อง โอ้ยแตกแล้วแตกแล้วครับ ครับ พังหมดแล้วพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งน้องเมฆ นี่พี่น้อง ครับผมพี่น้องครับบ่าวบอยพอเห็ดไข่โพนอีกดอกหนึ่งครับหนุ่มตูมครับผม พี่น้อง เห็ดไข่โพดนี่เพิ่นสิมีกลิ่นหอมนะครับเป็นเอกลักษณ์เลยครับผมพี่น้อง ครับ เห็ดปวกตาบน้อยดอกหนึ่งจ้า อึ๊บ ครับ เห็ดไข่หนึ่งดอกจ้าดอกไข่โพดครับพี่น้อง ครับ ครับผม เห็ดทานดำจ้า อ่าอ่าพี่น้องครับ อันนี้เห็ดข้าวแป้งจ้าพี่น้องครับดอกงามๆครับพี่น้อง ข้าวแป้งครับเห็ดเผิ่งสองดอกครับพี่น้องครับ อืมงามๆครับพี่น้องครับบ่อยๆผมเห็ดทานครับเห็ดทานหน่อยครับผมพี่น้อง นี่พี่น้อง เพิ่งเห็นครับนี่ครับเห็ดทานเวลาเขาบ่ายเพิ่นมันจะเป็นดำๆครับนี่ ออกสีดำๆครับเวลาถึง ถึงมือเขานะครับ นี่แซ่บครับเห็ดทานน้อยครับบ่คือเห็ดทานใหญ่ครับผม เห็ดทานน้อยเพิ่นจะกินแซ่บกว่ากันนะครับ ครับผม คลิปเอาเลยครับ ดอกงามๆอ่อนๆเลยครับผมพี่น้องนะครับ น้องเบิ่งหมูนี่ครับเบิ่งหมูนี่ครับผมพี่น้อง อุ้ย แกงแซ่บจะได้ครับเห็ดทานหน่อยนี่ เห็ดทานหน่อยเพิ่นรสชาติเพิ่นสิแตกต่างกันกับรสเห็ดทานใหญ่เลยครับผมพี่น้อง นะครับผม ทานหน่อยกินแซ่บกว่ากันครับกับทานใหญ่ครับแตกต่างกันครับ อีกสองดอกนึงครับพี่น้อง พี่น้องครับผม ดอกขาวๆเลยครับอ่อนๆครับผมพี่น้อง พี่น้องครับผม มาพอหมูหนึ่งเลยครับผมพี่น้องครับ ครับ ครับผม เห็นหมากพี่น้อง ครับ พี่น้องครับบ่อยๆให้พ่อเห็ดปวกตาบครับ เห็ดปวกตาบจ้า อุ้ยขาครับผมพี่น้อง ขาเห็ดปวกตาบ ได้เครื่องเดียวนึงพี่น้องผม นะครับ ดอกงามๆเลยครับผมพี่น้องครับ โอ้พี่น้องเห็ดปวกตาพี่น้อง โอ้ย นะครับดอกงามๆครับ คุณนะครับอีกสามสี่ดอกครับผมพี่น้องครับ อันนี้เห็ดมันปูไงครับผมพี่น้องครับ นี่บางนี้ครับผม ของแสบเพื่อกันครับนี่ครับ พี่น้องเห็ดมันปูไงครับ ดอกบักใหญ่เด้ครับผมพี่น้องนี่ นะครับ ครับผมพี่น้องอีกดอกนึงครับปวกจ้า จิ้มเลยครับผม ขูดขากันขูดขาก่อนด้วยครับผมพี่น้อง มื่อนี้เห็ดบ่ค่อยหลายครับ อีกหนึ่งดอกครับ เปื่อยแล้วพี่น้อง ขาเปื่อยครับแต่ดอกมันยังงามอยู่ครับ อีกดอกนึงครับ อันนี้กับแม่งกินครับไปแล้วเครื่องนึงครับ จงไว้คนละเครื่องครับตามโครงการพี่น้อง <laughs> นะครับ เอ็ดนั่งแหล่ครับดอกแรกของดงครับผมพี่น้อง เห็ดนางแหล่ดอกงามๆครับ ดอกนึงครับ เกิดอยากแล้วครับผม <laughs> เมื่อที่สามนี่อึดแล้วครับ อ้าพี่น้อง เห็ดปวกตาบไงดอกนี่ครับโอ้ยหัวพังพี่น้อง หัวพังแล้วครับหัวพังแล้ว งัดเอาดอกเพิ่นครับงัดเอาขาเพิ่นพี่น้องผมคนนะ นี่หรือขา ขาเห็ดปลวกตาบจ้าดอกงามเลยจ้า เห็ดปลวกตาดอกห้างๆแต่ขาห้างๆ
คือมีอยู่ดอกเดียว
ให้เพิ่นงัดไปบักหลายน้องน้องเมฆพุ่นให้เพิ่นงัดไป
อ๋อ
เพิ่นพี่น้องผม
ซ้อนๆเนาะ
เอาซุกไว้คือเก่าน้องเมฆนานคือคือเก่าแล้วครับผมพี่น้องครับ
แล้วดอกนั้นได้เป็นได้นั่น
พี่น้องครับมาพออีกดอกหนึ่งกำผ้าครับผมพี่น้อง
เห็ดปวกอีกแล้ว
เห็ดปวกอีกแล้วครับ เห็ดปวกหนึ่งดอกกำพร้าจ้า
แท้
นะครับ พี่น้องบ่าวบอยโชคดีมาพอเห็ดปวกแดงครับ ขอบคุณนะครับ ผมนี่พี่น้องผมคุณนะครับ หักบ่หลายปานใดครับผมพี่น้อง ขึ้นเมื่อกี้ดอกครับ เก็บด้วยกันเลยครับ นะครับผมอะไรจ้าน้องเมฆ น้องเมฆมาเอาเห็ดปวกแดงนี่ไว้ ครับผม ที่มันเด่นเพิ่นก็อยู่ไกลอยู่ฮอดรถแล้วครับมันบ่หลายครับ เมื่อกี้บ่าวบอยก็เอิ้นใส่เพิ่นอยู่ครับ กันหลายๆเอิ้นกันมาเก็บน้ำ นะครับ โอ้พ่อกระเทินครับพี่น้อง น่าจะออกหลายกว่านี้นะจักหน่อย ขออนุญาตขูดขาไปน้ำเด้อครับผม โมฟ้าวดอกครับพี่น้อง เห็ดเพิ่นบ่หลายครับบ่หลายดอกน้ำ ดอกเพิ่นน้อยๆหนึ่งครับผม ครับ ครับ
ปาด
ปานยังมีหน่อเดียว ถึงเศร้าดอกว่าน้องเอไปเก็บฝั่งนั้นไปไปเบิ่งฝั่งนั้นดู ไอ้ก็ยังเอิ่นใส่อยู่นี่ดิ
แม่ก็ได้ยินน้องเมฆข้าเก็บเห็ดอันปวกปวกกำพร้าอยู่
ถ้าไปเก็บเห็ดปวกกำพร้า อันที่ว่าเฮ้อน่ะดิ ก็นึกว่ามันเฮ้อเราได้ยินแล้ว ครับ
จ้าพี่บอยขอเห็ดปวกจะโคตรเลยเห็ดปวกยังพี่บอย
เห็ดปวกแดงครับ
เห็ดปวกแดง
เห็ดปวกฟ้านครับผมพี่น้อง น้องเมฆนี่เด้ออีกสองดอกฟังนี่เด้อ
บอยพี่บอยอันนี้ให้น้องเมฆแน่ พาน้องเมฆ
เอา
ตั้งกล้องไม่ได้เลย
เอา
เออ
หยิบเอาเลย
เป็น เป็นเนิ่นบทจ้ะ
นี่น้องเมฆ นี่เด้อนี่เด้ออีกสองดอกนึงมาเก็บเอา
จิ้มให้น้องเมฆ
อันนี้เห็ดกอครับผมพี่น้องครับ เห็ดกอแดง ครับผม ป้าพี่น้องเห็ดขี้เถ้าดอกนี่ครับ ว้าวเห็ดขี้เถ้าเห็ดขี้เถ้า นี่ เปิดว่าแสบแต่ได้ครับผมพี่น้อง แม่นอยู่พุ่นล่ะพี่น้อง <laughs> เห็ดขี้เถ้าครับผมพี่น้องนะ นะครับ เห็ดหน้าวัวจ้า ดอกแข็งๆครับ <laughs> มื้อนี้ มื้อนี้ได้เห็ดรวมพี่น้อง เห็ดรวมมิตร นะครับเป็นข้าวแป้งครับ โอ้ย ห้ามจับแห้งครับพี่น้อง <laughs> ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้กา ที่มาสรุปผลงานหาเห็ดของเสาร์วันที่ยี่สิบเจ็ดครับ มาตอนเช้ากับสวยตอนบ่าย <laughs> บ่ได้เห็ดครับผมมื้อนี้กับพ่อได้แกงครับพี่น้องบ่พ่อเห็ดปวกพ่อหมูครับมื้อนี้ครับนี่กระตาบ้าบอยครับ ได้แค่นี้นะจ๊ะ แต่ก็ได้แกงอยู่จ้า นี่กระตาน้องเมฆขลาครับ ครับ นี่กระตาเบ้าดินครับ
อันนี้กระต้าน้องดินครับ
กระตาน้องน้องดินเพิ่นมักสายเหลืองครับ
กระต้าน้องดินครับ
<laughs>
ไอ้ในน้องน้ำโมนะครับเขาก็โมก็เอิญเอิญน้องน้ำเน่ครับ
ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจลูกหลานเด้อครับผมบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ พี่ฮอดินถิ่นอีสาน
ขอบคุณครับ
น้องเมฆน้องไอเจนที่อีสานพะลอครับ
ขอบคุณจ้า
ทีมงานทั้งหมดมีอยู่กันหาคนครับแล้วบ่าวโจบ่าวม่วนครับผมพี่น้องครับขอบคุณสำหรับความฮักความแพงนะครับที่มอบให้และเป็นกำลังใจให้ทีมงานกระท่อมน้อยๆสามหลังนี้เด้อครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ มื้อนี้ก็ถือว่า บ่ได้มาปานใดแต่ว่าก็ได้พ่อแกงอยู่ครับถ้าแกงเราอยู่ประมาณสองถ้วยกว่าๆนี่แหละครับผมพี่น้อง ก็มือสูกมือหมานมือใดมือบ่ครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทสกอนพบกันคลิปหน้าขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับผมสวัสดีครั
ครับ สวัสดีคร
บั
บ
พบกันไหมจ้า
อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนครับ
บัวนะแม่บัว
บัว
บัว บัว อีหยังบัว
บัว